นี่แล้วนะ แล้วคือหาแม่ครูเบิกบ่ บ่เบิก ถ้าบ่ให้เบิกนะ บ่ม่วนนะวันที่เก่าบ่ม่วนนะ บ่มีกล่องเงานะ เทิงกล่องเงาเทิงต้นผักป่าบ่มีได้ไปเฮ็ดไปสร้างเด้
บ่มีเงินจัดพุ่นนะปู่
อ จะเขียวยังจัดเนาะยืมเนาะ
ครับ
ผู้ใดก็มึงแต่ทุกๆหน้าเฒ่าๆมื้อทุกผู้ทุกคนลูกหลาน
นักร้องเขาเจ้ามาซอยก็ต้องได้จ้างเด้ปู่
นักร้องมันว่าไม่คอยมาเก่าเงินคือเก่าเลยยืม
ครับ
คือลุงฝากกูแรกใช่บ่
ครับลุงฟ้ามนต์สิทธิ์ครับปู่
กับนางม่นคิดบ่
ครับ
นางม่นคิด ข้ามข่อยเมื่อคู่ร้องเพลงไงมืออย่าให้ใครมาจับบ่สั่นว่าบ่จับเพื่อจะได้สิได้ตีบบัตร
<laughs>
เหมือนบ่
ครับ
ว่าคือเก่านี่แหละอีพ่อบ่สั่นเฮ็ดจังไดบ่สั่นนักร้องดังมาเด้อพ่อ
คัน
เขาเอาเงินจ้างหมดแล้วมันบ่อยู่
ลูกหลานได้โชคลูกหลานก็สิมาตุ้มมาโฮมหลายแม่ปู่
อยากให้มาอยู่เด้อ
ครับ
สิได้ม่วนสิได้เงินเป็นบุญเป็นงานเนาะ
ครับ
ออกพรรษาหน้าพระเจ้ามาด้วยใจสมัครมาเนาะยืมเนาะ
ครับ
บ่ได้บีบบังคับผู้ใดมาเนาะยืมเนาะ
ครับ
คันสิมาวันที่เก่าฟังไว้ให้ดีลูกหลานเด้อ คันผู้ใดสิมาวันที่เก่าท่านว่า ให้เตรียมตัวมา เอาหยังมาแล้วพอว่าซั่น แล้วแต่ใจ อยากคิดอีหยังมากก็คิดมา อยากคิดลงท่านก็คิดมา อยากเมาปลาร้าก็เมาอยากเมาไข่ก็เมาอยากเมาปลาทูก็เมา แต่ว่าเมาปูตาบ่ได้ เพราะว่าปูตาต้องได้บึ้งเนื้อต้องได้สอดแนมได้ยืม
ครับปู่
เตรียมตัวเต้นอย่างเดียวเด้อปูตาว่าคือเก่าท่านว่าโอ๊ยเมื่อกูว่าเต้นบ่ไหวดอกอ้วนนะ มื้อนั้นพ่อเสือให้ช่วยก็แล้วกัน คุยไรของว่าช่าง เอาผู้ใดถึงมาเตรียมตัวนะลูกนะอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตว่าผู้ใครอยากร่วมเพื่อร่วมสร้างมหาเจดีย์ให้มันแล้วสิเฮ็ดต้นบักขามมากก็เฮ็ดมาก แต่ว่าวันที่เก่านี่พ่อว่า ต้นมะขาม พ่อกำหนดเราเรื่อง
ครับปู่
หูจักบ่กำหนดว่าสิได้จักต้น
บ่รู้จักครับปู่
พ่อว่า เอาก็คือ ต้นมะขามเฮ็ดมาคนละ70กับพ่อล่ะ ได้70เหมือนกันอยู่
70บ่ปู่
ได้70ต้น ต้นมะขามน่ะ เพราะต้นมะขามมันถืออยู่สูงอ้าวมะขามมันก็สิบ่อยู่สูงก็บ่70น่ะ บ่พึ่งต้นบักขามมันก็สูงอยู่เด้เนาะ
ครับ
บ่มือดอกตำต้นบักขามมันจะสูง คำว่าต้นบักขามมันคือต้นผาป่า ต้นมะขามคนเก่งขาม แต่ว่าเอาหมากเอาหน่วยใส่เด้อยืม
ครับปู่
บ่มันมาแต่ต้นกับต้นอีหลีอีหลอใส่หมากใส่หน่วยมาหยำจั่วจั่วให้คนเบิ่งเด้อ พอ เอาหมากใส่จักหน่วยผัดป่าเด้อ มันมือต้นมันก็ต้องมือหมากมือหน่วยเนาะ
ครับ
ขั้นบ่มือหมากมือหน่วยมันก็มือแต่ต้นผู้ใดคือขึ้นไปกินเด้อผู้ใดก็บ่อยากเด้อมือแต่ต้นเนาะ หมากมันขั้นผู้ใดมือก็เอาใช้มา ขั้นบ่มือก็จำเป็นละ ขอคนเขาก็บ่ให้เนาะต้องไปหาเองเด้อจังสิได้เด้
ครับ
หมากหน่วยนี่แค่ตัวละ16หมาก16หมากกับพ่อดอกยืม
16หมากติปู่
พอ16อีหลีติพ่อแม่ แค่16ก็ได้ดอกยืม
ครับ
เมื่อกูว่างวดว่าก็ใช่เราได้ละ16บอกก็ใช่โลดเป็นหยังเลย อยากได้ก็ใช่เอาบ่อยากได้ก็แล้วแต่ตัว แค่หมากแค่หน่วยมา16มันสิตาย แค่คือ แค่16คือ บ่เคยว่าบ่มือดอกบ้านผมมันได้มันขี้ขลาดมันไปหา มันบ่ได้แล้วนอนร้องเพลงข้างด้วย เมื่อพี่พ่อ ปุ่นน่ะป่าโอ้ยเดิมเลยกูบ่เคย ขั้นอยากได้น่ะหูจักบ่ พากันไปหาหมากขามมาก็อีนั่นคือวันน่ะ
จ้าปู่
ใช่ให้มันได้ ต้นละ16ต้นละ16หน่วยน่ะ ต้นบักขามน่ะ คือรับเกิน10ต้น เกิน70บ่ได้สิพอเกิน70แค่เป็นหยังแม่ครูว่า71ได้บ่พอ จะเกินก็เฮ็ดมาโลด70 71ก็เฮ็ดมาตัว ก็สิกินข้าวคำเดียวมันอิ่มอยู่บ่อิ่ม
บ่ครับ
หูจักว่ามันบ่อิ่มก็70 71ไข่ขันตัว เกินบ่เป็นหยังอิ่มแต่ว่าอย่าหลุดเด้อ
ครับ
อย่าหลุดเด้อ ถ้าหลุด70นี่บ่ได้เด้อ
บ่ได้มาปู่
ถ้า70ขึ้นได้70ได้ ไม่คู่ว่า70 71ได้บ่พอได้ ฮะ บอกได้แค่นี้ละยืมคันคือเฮ็ดว่า
ครับ
คันผู้ใดบ่เฮ็ดมากก็บ่ได้แล้วได้เงินอยู่ก็บ่เอามันเปิดแค่70 71นี่แหละ แต่ว่ามันต้องมือหน่วยเด้อหน่วย 16 ง่วงมาเบื่อขึ้นหยังดู มา16
ลูกหลานปึกปึกดิปู่
ปื้อจังได้คือ หน่วยมันน่ะหน่วยอยู่ข้างล่างมันคือ
มาอยู่ข้างล่างบ่ปู่
ผู้ใดคือไปไว้ปลายเลย
ครับ
ผู้ใดคือเบิ้นไปไว้แขนไว้คูไปน่ะเนาะ
ครับ
หน่วยมันก็16หน่วยกับพ่อ
16หน่วยแม่นบ่ปู่
แค่16หน่วย16หมากกับพ่อเลย ใช่เท่านี้แหละขั้นแค่รายงานมันคือผ้าหักเด้อ
ครับ
แค่16กับพ่อ
สาธุสาธุครับปู่
เอาลูกหลานผู้ใดอยากเคยอยากสร้างตั้งจิตตั้งใจเด้อลูกเด้อ อยากร่วมบุญร่วมกุศลยังไม่คู่บูชื่อฝักขาเพิ่นกับโผดผายได้แค่นี้แหละ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเจ้าขอเจ้าสิรับจักต้น ก็เรียกว่าเกิดคือว่าพ่อเดือดจะปรึกษากันกับผู้ลือเมื่อคืนผู้ลือว่าเดี๋ยวเจ้า ถามปู่ชีปะขาวปู่ชีปะขาวว่ามันกับพ่อดีแหละเกิดคือมันนะเจ้าก็เว้าได้ <laughs> เจ้าเว้าได้ว่าแค่ยืม
ครับ
บ่ได้เว้าหลายเจ้าเว้าหน่อยๆหรือเว้าอยู่เลย เกิดคือก็เกิดคือ คือให้เขาไก่เขามาเฮ็ดมาสร้างกันตัว อยากเลี้ยวคือดีก็คือ ให้เขาเอามาเกิดคือต้นก็คือว่าพ่อดีก็ว่าปู่ชีปะขาวว่า มากด้วยกะเดี๋ยวจะเขาสือใช้เขาจะแล้วไปกำหนดกฎเกณฑ์เข้าไปนั่นว่าข้างว่าอีก ง่วยขั้นว่ากำหนดผู้ว่าใช้หน่อยก็หน่อยนี่คือ
ครับปู่
ผู้ทุกคนก็ใช้มาหน่อย ขั้นพ่อบ่บอกก็ว่าเจ้าของปึกจังคือ ก็ได้บอกว่าใช้มาจัก16หน่วยก็ได้หรอก ปู่คือพระขาวว่าอย่าไป บีบบังคับคน ผู้ใดอยากคิดเขาได้ไก่เขาคิดรวมจะไปบอกเขาว่าแข่งจะไปบอกเขาว่าหน่วยจักหน่วยจักหน่วย ให้บอกเด้อได้บอกเร็วเนาะ บอกงวดนี้คือดอก งวดหน้าก็คือเขาเดาเอาดอก <laughs> หรือโตนเขา เมื่อคู่ได้นั่งเมื่อคืนก็ไปนั่งพอวออยู่หันได้เรื่อง
ครับปู่
ไปอยู่หอผู้ดื้อเรื่องที่เก่าคือศูนย์นั่นเรื่อง
ครับ
ไปนั่งพอวออยู่หันผู้ดื้อว่า มาก็คือได้พ่อก็คือหายว่าค่ะ ก็คือลงไปเบิกให้ได้หลายคือคนให้เรื่อง เราก็คือเอาเมื่อได้ก็เอาเมื่อลูกว่าค่ะ เมื่อนี่แหละคือเอารถไปแก้ว คือไปแบบรับๆแบบนี้
ครับปู่
อย่าไปกระเลือกไร ขั้นกระเลือกไรโอ้ยแห่กันไปว่าเป็นทางเดี๋ยวพ่อสิไปเอง พ่อสิไปผู้เดียวถึงแม่ พ่อสิไปเอาเอง สิขับรถไปเองบ่ละพ่อแม่นบ่ให้ไปขับให้หรอก จำข้างไว้เองไปคนเดียวเด้อพ่อน่ะ
ครับ
คือไปครับเอาอยู่ใช่ คือจะได้เสือมาได้โอ้ยพอมือวิชาก็แล้วกันเมื่อคู่ก็ต้องไปขึ้นยากน้ำหรอก เกี่ยวรถขั้นไหนไปเอารถบักเสียอื่นบ่บ่บ่เช่ารถบักเสียอื่นติดหนีมันโอ้คือเด็ดขาด